ไปกรรมไม่ดี คนไหนที่มีเจตนาไม่ดี จะรับกรรมอันนั้นอยากหลีกเลี่ยงไม่ได้เธอเชื่อฉันนะหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปสาปไปแช่งไปเหยียบไปย่ำไปอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ ขอให้เรารู้เลยว่าบาปมันอยู่ที่คนทำบาปกรรมมันอยู่ที่คนทำจิตใจของมนุษย์ คนคนนั้นที่ทำไม่ดีคิดไม่ดี จริงๆหนู เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเหยียบไปย่ำใคร ขอให้เรารู้เรื่องราวในชีวิตว่ามันคือสุขมันคือทุกข์มันคือข่าวรู้ แล้วก็อะไรที่เป็นข่าว เราก็พยายามเรียนรู้แล้วก็อย่าไปเข้าใกล้ของไม่ดี อย่าไปเข้าใกล้ของไม่ดีได้ยินไหมอาจารย์เชียงได้ยิน เคยเจออาจารย์เชียงไหมเคยเจอครั้งหนึ่งตอนรายการไปสัมภาษณ์อาจารย์เชียง เราก็เป็นพิธีกรไปที่บ้านเขา แต่ไม่ได้ติดต่อไม่ได้ติดตาม ไม่ได้ร่วมทำบุญ ไม่ได้รับอะไรใด ๆ อะไรทั้งสิ้นไม่มี ครั้งหนึ่ง แล้วเราก็พูดคุยกันธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็มีอันนี้เรือนพระอันนี้พระพิฆเนศแล้วก็มีอะไรมากไปกว่านี้ไหมก็ไม่มีก็คุยเรื่องอาหารการกินการใช้ชีวิต โอ้บ้านหลังใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยประมาณอย่างเงี้ย ไม่ได้คุยอะไรเยอะ ได้ยินข่าวไหมก็ได้ยิน แล้วก็ไม่ได้รู้สึกโกรธเกลียดเครียดแค้นรักหรือทุกข์อะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่น เธอรู้ไหมถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคนอื่นเนี่ย เวลาเราดูข่าวดูอะไรต่ออะไรอ่ะ มันจะไม่ตกตะกอนเป็นขยะในหัวใจของเรา ใครจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา ดูก็เรื่องของเขา วันเนี้ยไม่ว่าข่าวอะไรก็แต่ข่าวเล็กข่าวใหญ่ข่าวอะไรต่ออะไรเนี่ย มันคาดเดาเกิน เธอรู้ไหมว่าจินตนาการของมนุษย์เนี่ยกับความจริงมันไม่เหมือนกัน บางทีเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีคนพูดว่าในเรือนจำจะมีห้องแอร์พิเศษห้องใหญ่เคลียร์แล้ว5ห้อง6ห้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ไม่รู้มันคือความจริงหรือเปล่า ถูกไหมเราไม่รู้ว่าความจริงหรือเปล่าอะไรเลย แล้วก็เราก็ไม่ได้รู้ว่าในใจคุณทักษิณเขาคืออะไรทำอะไรอยู่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็ดู แล้วก็ใครจะเชื่อก็สิทธิ์ของใคร ใครจะไม่เชื่อก็สิทธิ์ของใคร ก็อยู่ในใจของทุกคน แล้วแนะนำเลยนะ อย่าไปพูดการเมืองกับใครก็แล้วแต่ เพราะว่าพอมันเห็นต่างเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปเจอคนที่ไม่เคารพความเห็นต่างเนี่ย มันจะเกิดความหมางใจ ใช่ไหมมันจะเกิดความหมางใจ บางทีเราเคารพอันนี้เหมือนเราเคารพอาจารย์เชียง บางคนไม่เคารพพอไปพูดเสร็จปุ๊บมันเกิดความเห็นต่างมันแย้ง เพราะฉะนั้นนะใครทำกรรมใครก็รับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ทำกรรมเขาก็พ้นเองจะเชื่อฉัน เธอเชื่อฉัน แล้วชีวิตจะมีความสุข ชีวิตเนี่ยจะไม่ไปยึดติดกับสุขกับทุกข์หรือว่าเรื่องราวของคนอื่นจนกระทั่งแบบ เครียดอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกโอ้โหขุดเข้าไปลุ้นเข้าไป ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลยนะเธอรู้ไหมคือเราดูเรารู้อย่างเหมือนนายกคนใหม่อนุทินใช่ไหมพอได้อนุทินมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราต้องให้เขาทำงานเอาลองทำงานดูซิว่าภายใน4 เดือนเนี่ยแป๊บเดียวเองเธอ ดูซิว่าสิ่งที่เขาพยายามทำงานกันอยู่อะไรกันอยู่เนี่ย โอ้ยสวัสดีน้องพิมพ์นะคะเขาจะอย่างไงทำได้ระดับไหนแล้วก็ประเมินความสามารถของคลังในประเทศไทยก่อนว่าเงินหรือว่าปัจจัยหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่จะโยกงบตรงไหนมาทำอะไรช่วยกันพัฒนาประเทศเราต้องรอเขาดูเขาภายใน4 เดือนอย่าเพิ่งตัดสินอะไรถูกไหม แล้วก็สมมุติว่าอย่างวันเนี้ยเรื่องคุณทักษิณเนี่ยเรา ฉันบอกตรงๆนะ มีหลายๆเรื่องที่เป็นคุณทักษิณเขาทำไว้อะฉันก็ชอบใจนะ ไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่เราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและกฎหมายอ่ะมันต้องเป็นไปตามนั้นแล้วก็จะถูกหรือจะผิดอะไรก็แล้วแต่เราไม่ไปตัดสินและไปก้าวล่วงใคร ถูกไหมเพราะว่าใครมาเป็นรัฐบาลก็หากินเองมาตลอดชีวิตไม่ใช่ไม่สนใจการเมืองนั้นถ้าสนใจแต่ว่า มีระดับปะว่ามันควรจะอยู่ในขอบเขตไหนในการเป็นประชาชน เราต้องประมาณอย่างนี้สำหรับตัวพี่อ้วนเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าหลายๆคนจะทำยังไงจะคิดอะไรต่ออะไรอะยับยั้งชั่งใจแล้วก็วางตัวให้เป็นกลางนะทุกอย่างวางตัวให้เป็นกลาง เราก็ จะได้อยู่บนโลกใบนี้แบบมีความสุข แล้วก็ประพฤติตัวอย่างนี้มาตลอด ไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้านเยอะ ใช่ไหม หนูคิดแบบไม่อ้วนอย่างนี้มันถูกแล้วเธอรู้ไหมบางสิ่งที่ บางทีมันเป็นสีดำอ่ะเรามองว่าเป็นสีดำเดินไปใกล้ๆมันเป็นสีน้ำเงินเข้มก็ได้ เธอเข้าใจไหมแล้วเราอย่ามองกันว่า จริงๆทุกอย่างมันมองที่ใจอย่างเดียวมนุษย์เนี่ย จริงๆคนผิวคล้ำใจดีก็เยอะ คนผิวขาวใจร้ายก็เยอะ เข้าใจไหมคนผิวคล้ำใจดำก็มีคนผิวขาวใจดีก็มากมาย มันก็อยู่ที่คนคนนั้นอย่าไปตัดสินภายนอก แล้วชีวิตเนี่ยจะได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสุข โดยที่เราไม่ ไปตกติดบ่วงกรรมของกายวาจาใจของใครใดๆทั้งสิ้น ระวังตัว นิดนิดหนึ่งระวังตัวแล้วก็ระวังใจด้วย หวัดดีพี่แววไม่เคยเล่นเป็นพี่แววนะพี่แววต้องเป็นดีเจดาดา ในละครเรื่องหลงไฟส่วนแม่อ้วนเนี่ยนะคะก็คือพี่ยอดดอยในใบไม้ที่ปลิดปลิวหลายคนก็จะทักฉันว่าฉันหน้าเหมือนดีเจดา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 เหมือนฉันแล้วเล่นละครแบบเป็นแซบๆอย่างเงี้ยเหมือนกัน นะคะหวัดดีทุกคนนะหัวใจด้วยใจส้มด้วยเคาะใจด้วยนะคะช่วยกันกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะเธอรู้ไหม เวลาเรามีความรู้สึกยังไงแล้วก็ประพฤติตัวยังไงอ่ะ มันส่งผลให้ชีวิตน่ะดำเนินเป็นแบบนั้นนะ คนที่คิดลบตลอดเวลาเนี่ยเธอรู้ไหมว่าชีวิตอะมันทุรนทุรายมันไม่มีความสุข นี่คือเรื่องจริงหนู ดูอะไรอย่าไปตัดสินอย่าไปเข้าใจว่า สิ่งที่ตัวเองคิดแต่มันถูกต้องคนอื่นไม่ถูกนี่มันไม่ได้ต้องระวังนิดหนึ่ง ไม่อย่างนั้นนะชีวิตมันจะติดกรรม ใช่ไหม ชีวิตมันจะติดกรรม จริงๆนะฉันน่ะ คือฉันว่าคนเนี่ยนะตอนเนี้ยคนสมัยเนี้ยกับคนสมัยก่อนเมื่อ50-60 ปีที่แล้วตอนฉันเป็นเด็กอะ ทัศนคติในการใช้ชีวิตอะมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนสมัยก่อนเขาจะอิจฉาอุ้ยอิจฉาจังเลยสวยจังอุ้ยเก่งจังรวยจะอิจฉาแต่ไม่ได้ริษยา แต่คนปัจจุบันเนี่ยริษยาคนไหนเด่นกว่าดังกว่า รวยกว่า มันจะหาทางค่อนแคะ มันจะหาทางว่าคนคนนั้นเป็นคนไม่ดีแล้วก็ดึงคนคนนั้นมาเปรียบเทียบกับระดับจิตใจตัวเองที่ ฉันบอกเลยว่า ย่ำแย่มากอ่ะ เพิ่งกลับมาค่ะมด ไมนี่เพิ่งกลับมาค่ะไปทำงานตั้งแต่เช้าเลยค่ะ หวัดดีทัชชานะคะ โอ้โชลี่นะคะหวัดดีทุกคนเลยนะคะ อยู่กับความสุขของตัวเองเธอเชื่อไหมมันจะมีความสุขมากกว่าเราไปยุ่งวุ่นวายกับคน วุ่นวายกับคนไม่ดีหรอกยุ่งวุ่นวายกับคนนะยิ่งวุ่นวายก็ยิ่งเยอะ ยิ่งวุ่นวายก็โอ้โหบางคนก็เหนื่อย เหนื่อยมาก คนสมัยนี้หรอมันเหมือนวิชาศีลธรรมไม่มีไง วิชาศีลธรรมไม่มีไง หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เรียนหนังสือ อยู่ยากแบบสโอต้องสงบปะมดเราต้องสงบปะเธอ จริงๆ ต้องสงบ แม่ลูกสี่ จะต้องไม่ยุ่งกับคนเดี๋ยวยุ่งกับคนโอ้โหมีแต่เรื่องเธอ จริงต้องอยู่กับชีวิตเงียบๆอ่ะ จริงแล้วทีหลังจำไว้นะอย่าไว้ใจคน อย่าไปไว้ใจอะไรใครบางทีพอพูดเสร็จปุ๊บเนี่ย ไปพูดต่อนี่คือคนละเรื่องเลยนะ เราพูดคืบหนึ่งอะ ไปพูดต่อเป็นศอกเป็นวาเลยนะ เราจะเหงาไหม ฉันว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องเหงา หรือว่าจะต้อง เป็นคนที่คิดมุมต่ำอยู่ตลอดเวลานะมันต้องยอมเหงาหรือเปล่า อะไรทุกขอใช่เธอรู้ไหมฉันไปดูเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะที่เป็นเรื่องราวไม่มีความสุขในโซเชียลฉันบล็อกเลยนะฉันไม่ลบฉันไม่อยู่นะไม่ทน เพราะชีวิตอะ โซเชียลเนี่ยมันคือสิ่งที่มีประโยชน์นะมันคือแบบดาบสองคมจริงๆนะว่า ถ้าเราเลือกที่จะ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะแต่ถ้าเกิดเราเลือกใช้ ในทางที่เลวร้ายเนี่ยมันจะทำให้จิตใจระดับจิตใจนะต่ำตมลงไปนะเธอ มันต้องเลือกให้เป็นแล้วก็ฉันจะ คนประเภทที่ โพสต์คำคมแต่ทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีความจริงในคำคมคมนั้นที่ตัวเขาทำเลยหรือว่า มองแต่คนอื่นเลวร้ายมองตัวเองว่าดีอย่างเงี้ยฉันก็จะยุติการเข้าใกล้ แล้วถ้าเกิดใครเห็นเราไม่ดีนี่ก็ไม่สามารถไม่ต้องกดติดตามเราได้เราให้เกียรติซึ่งกันและกัน เหมือนคนเนี่ยถ้าบอกว่าพี่อ้วนเป็นคนไม่ดีไม่ชอบวิธีการพูดไม่ชอบวิธีการใช้ชีวิตไม่ต้องติดตามเนี่ยจะไม่โกรธสักนิดเดียวเลยเพราะว่าเราถือว่าเราให้เกียรติกับความรู้สึกเขา แล้วถ้าเกิดเรารู้สึกแบบนี้เราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันมีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วก็ ระยะเวลาในการทัศนาจรบนโลกใบนี้ของแต่ละคนฉันบอกเลยว่าอายุคนเนี่ยมันไม่ได้ยืดยาวขนาดนั้นหรอกมันสั้น ฉันเกิดมาเนี่ยเธอ ฉันก็ใกล้ลงดินเต็มทีเพราะว่าเกิดมามันเหมือนมันแป๊บเดียวจริงๆแต่ว่าอายุฉันเนี่ยเดินทางไปจะเลข7แล้วนะมันก็แบบเธอลองคิดดูซิว่าคนเลข7อายุเยอะไหมล่ะ ฉันเหมือนเกิดมาแป๊บเดียวบางคนน่ะเหมือนเจอกันแบบเอ้ยแม่อ้วนรู้จักเจอแม่อ้วนมาแป๊บเดียวเนาะ 7-8 ปี10 ปีเธอลองนึกดูสิว่าบางคนเจอฉันเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นเด็กปัจจุบันเป็นโตเป็นมีครอบครัวมีผัวมีเมียมีลูกกันแล้วอะเธอลองคิดดูสิว่ามันแป๊บเดียวไหมในชีวิตแป๊บเดียวเธอ แล้วเวลาที่เราจะต้องอยู่บนโลกใบเนี้ยนะคะมันจะต้องมีความสุข มันจะต้องมีเรื่องราวดีๆเก็บเกี่ยวไว้เวลาเราจากโลกนี้ไปเนี่ยมันจะได้มีความสุขติดตัวไปไม่ใช่เป็นความทุกข์หรอก อะไรที่เป็นกรรมอะไรที่เป็นการโกโอ้ยหมัดน้อยเธอฉันคิดถึงเธอ ทำไม เธอรู้ดิฉันดูแค่ชื่อฉันคิดถึงเขาเลยเนี่ยหมัดน้อยสอเมืองสิงห์นะ เออ จริงๆเธอมันเหมือนเราเนี่ย จะต้องเก็บเกี่ยวความสุขไว้ในหัวใจเรา หวัดดีโซลึคุงปังปอนนะคะ หวัดดีทุกคนนะเธอ เธอรู้ไหมฉันมีความสุขที่ได้คุยกับทุกคนนะ จริงๆเธอลองสังเกตใครที่มาไม่ดีเนี่ยฉันจะบล็อกไปก็ไม่ค่อยอะไรกับเขามากมายหรอกบล็อกไปเลยไม่ จบไปไม่อ่านไม่คุยไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย หวัดดีน้องแฮมค่ะ วาสุพร โอ้ชื่อน่ารักนี่น้องแฮม วสุพรวสุพล วสุพรเป็นผู้หญิงลิลลี่นะ ชื่อเหมือนดอกไม้มีกลิ่นหอมๆน่ารัก หวัดดีพร้อมพงษ์ นอนดึกเพิ่งมา เราไม่มีเวลาเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งเสียเวลากับชีวิตเนาะเธอเนาะ แม่นอนกี่โมงหรอวันนี้ตั้งใจว่าจะนอนสักประมาณตีหนึ่ง ตั้งใจไว้นะ ละครอะไรใช่ไหมตอนนี้ถ่ายละครเรื่อง สัญญารักธาตุพนมช่องวันค่ะ ขับรถเองค่ะ อ๋อติดตามตลอดนะกดติดตามด้วยเธอแฮมทุกคนกดติดตามด้วยนะ อ๋อหวัดดีโอ้ยพี่ชนกคิดถึงเธอชนกแก้วสีนวลนี่คนนี้เป็นเพื่อนรักแม่อ้วนเลยเธอ เป็นคนนิสัยดีเป็นคนเลิศคบกันมาหลายสิบปีเป็นคนไม่มีมุมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดหัวใจเลยนะ มีแต่ความน่ารัก มีแต่ความที่ฉันคิดถึงเขาฉันก็โทรไป นอนเลยฝันดีเธอ มด ไอ้มดก็ไม่ได้เจอกันโอ้โหไม่เจอกันเลยเนาะมดเนาะ ต้องเจอกันมั่งเนาะต้องทำบุญ โอ้ทำบุญโอ้ทำบุญเดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังว่ะบางทีไม่ต้องทำบุญเราไปกินข้าวกันบ้างดีกว่า อยากเจอกัน ใช่ไหม มาดึกก็รอฟังเหรอละไมปนหอม ก็เมื่อเช้าเนี่ยมันออกจากบ้านตั้งแต่ 6:30 ไง ขับรถเองใช้ชีวิตเองเธอ ไม่จริงพูดจริงๆนะ ฉันเคยมีคนขับรถนะแต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่า มันอยากทำบุญเอ้ยมันไม่ใช่อยากทำบุญอยาก ทำบุญกลายเป็นระแวงเหมือนกันจะกำลังจะพูดตรงนี้ฉันมีความรู้สึกว่าคนขับรถเนี่ย มันคือผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ พูดจริงนะผู้ชายมาขับรถเนี่ยฉันก็แบบฉันว่าฉันไม่รู้จะนั่งยังไงอ่ะนั่งยังไงว่าคุยอะไรยังไงเพราะเราไม่มีรถตู้ไง แล้วมีรถตู้อยู่คันหนึ่งก็บ้านแม่บ้านน้องใช้ จริงๆก็อยากจ้างเหมือนกันนะ เวลาจะไปไหนก็จ้างให้เขาขับรถตู้มาแล้วมารับไปอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันก็เป็นวันๆไปมันก็ดีเนาะ ทำบุญกลายเป็นระแวง ใช่หนู เกิดมาเนี่ยจนอายุขนาดเนี่ยนะจนใกล้60กว่าเนี่ยนะ มันเหมือนเราก็ระแวงนะเธอว่า ทำบุญแล้วมันยังไงอ่ะแต่จริงๆพยายามดึงใจกลับมานะเพราะพระดีๆก็เยอะ ในประเทศไทยพระดีๆเยอะวัดดีๆก็เยอะ ใช่ไหมแต่ว่า พอมันเป็นเรื่องการทำบุญแล้วก็ มีอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันทำให้ พุทธศาสนิกชนหรือคนนับถือพุทธเนี่ยเกิดความไม่ไว้ใจ ในการทำบุญกับพระตอนเนี้ย สวัสดีน้องมิวมอส นับวันยิ่งหน้าสะโอหล่อยิ่งแก่ยิ่งสวยอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อไปวัดก็หยอดหยอดตู้ หนูถ้าเกิดว่า เป็นถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะสบายใจเนี่ยทำบุญปุ๊บ บุญนั้นสำเร็จแล้วไม่ต้องไปสนใจว่าเงินจะไปยังไง ใช่ไหม แต่ว่าณตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะบูรณะวัดบูรณะโบสถ์หรืออะไรต่ออะไรเนี่ย มันจะต้องทำยังไงเพราะว่าณตอนนี้ บางทีเจ้าอาวาสก็ทำให้เราเนี่ย ไม่ไว้ใจ เนาะ มันบางทีเราก็ไม่ไว้ใจจริงๆนะแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าบุญนั้นสำเร็จแล้วก็จบไป แต่ณตอนนี้นะก็คือพระดีๆ ก็มีการผลกระทบนะ เธออย่าลืมนะในวัดเนี่ยพระดีๆพระเณรดีๆที่ตั้งใจร่ำเรียนแล้วก็สืบทอดพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ในวัดเนี่ยต้องใช้น้ำใช้ไฟแล้วก็พอคนไม่ทำบุญเนี่ยเขาเดือดร้อนหมดนะเธอ เพราะว่าจะใส่ซองถวายอย่างเงี้ยถวายเจ้าอาวาสหรืออะไรต่ออะไรแต่ปัจจัยก็แล้วแต่เจ้าอาวาสจะไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เราก็หวาดระแวงว่าจะพระจะเอาไปใช้ส่วนตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย มันระแวงโดยอัตโนมัติถามว่าใครไหม เราก็ไม่ได้ว่าใครนะเพราะว่า มันก็คือทุกคนมีสิทธิ์คิดแล้วก็เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจแล้วก็วิธีการคิดของแต่ละคนด้วยให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ไม่ไปก้าวล่วงถ้าเราไม่ทำแล้วก็คือไม่ทำถ้าอยากทำก็ไม่ต้องไปสนใจใคร เหมือนมูลนิธิอะไรต่างๆนี่มีข่าวมาตลอดว่าเอาเงินไปไหนหมดคนทำบุญวันกี่แสนกี่ล้านเงินไปไหนหมดมันก็มีข่าวแบบนี้ออกมานะ แล้วก็เหมือนกับณตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็น มูลนิธิอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่กำลังจะโดนสอบ จริงๆกำลังจะโดนสอบมูลนิธิอะไรต่างๆเราก็ มันก็จะกระเทือนไปกันหมดไงเพราะว่า มูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของการไปช่วยเหลือสังคมการไปทำบุญการไปเทกระจาดการไปอะไรเยอะแยะมากมายอะเนาะ มันห้ามความคิดตัวเองไม่ได้จริงๆวาลีใช่ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำบุญนะพี่อ้วนมีทางออกให้นะ ทำบุญเนี่ยกับโรงพยาบาลรัฐบาลแล้วก็ ออกทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นลายลักษณ์อักษร โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยต้องการเครื่องมือแพทย์ต้องการน้ำดื่มต้องการคือถ้าเราอยากจะช่วยนะอยากจะทำบุญนะ คนจนเนี่ยที่มาหาโรงพยาบาลรัฐบาลที่นอนกันแบบเงินทองบางทีก็ไม่มีจ้าละหวั่นไปหมดอย่างเงี้ย เอาข้าวเอาอะไรไปตั้งหม้อแจกตรงนั้นก็ได้ เงินคือของมีคม ตัดพี่ตัดน้องตัดพ่อตัดแม่ ทำให้คนไม่รู้สึกเกรงกลัวแล้วละอายต่อบาปก็คือเงินค่ะ เชื่อฉันนี่ เชื่อฉันนี่เงินน่ะมันทำได้ทุกอย่าง เธอไม่เห็นเหรอคนนั้นมีศักดิ์ศรีคนนี้มีศักดิ์ศรี จริงๆพอเจอเงินเข้าไปอ่ะ กระเจิงทุกคนน่ะ จะเจิงเท่านั้นเนี่ย เราก็มานั่งนึกเลยว่าโอ้โห คนเนี่ยที่เกิดมาหนูอยู่ในยุคนี้นะ จะต้องดำรงตนด้วย ปัจจัยสี่ จริงๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องนึ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคแล้วก็อาหาร มันจะต้องดำรงตนด้วยประมาณ4อย่างนี้เป็นหลักๆก่อนแล้วก็พอเสร็จแล้วอะไรที่มันเหลือเนี่ยความมั่งมีสีสุขอะไรเงี้ยมันเกิดจากความขยันเราก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนกับตัวเราที่ขยันหมั่นเพียร จริงแต่ว่า มันยากมากเลยในการครองตนแล้วจะต้องมีสติรอบด้านเนี่ย แล้วมนุษย์เนี่ยจะพูดให้ฟังนะว่ามีสติเนี่ยแต่ว่าผัสสะอารมณ์ความละโมบรักโลภโกรธหลงเนี่ยมันเป็นเหมือน คันธนูที่ยิงลูกศรมาสู่ตัวเราทุกวันถ้าเกิดเราไม่แข็งจริงๆสมาธิไม่ดีจริงๆอ่ะ รักโลภโกรธหลงมันจะพุ่งเข้ามาหาตัวเราจนกระทั่งความแข็งแกร่งของจิตใจเราเนี่ย มันโดนกร่อนแล้วก็ทำลายไปด้วยรักโลภโกรธหลงกิเลสโมหะทั้งนั้นอ่ะ จริงๆต้องระวังตัวจริงๆระวังตัวระวังใจเพราะว่า ฉันเห็นคนล้มไม่เป็นท่าเนี่ยจากความละโมบรักจากความละโมบนะรักโลภโกรธหลงเนี่ยทำร้ายคนเยอะ พระพุทธเจ้าถึงบอกไงว่าอย่ายึดติดกับความสุขอย่ายึดติดกับความทุกข์ไม่ให้ยึดติดกับอะไรใดทั้งสิ้น มีรักก็มากับความทุกข์ เขาบอกที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อ่ะคำพระพุทธองค์นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเธอ มีความห่วงมีความกังวลนี่คือความทุกข์นะพอรักปุ๊บมันจะห่วงมันจะกังวล มันจะต้องรู้ตัวว่าจะต้องอยู่ยังไงให้ชีวิตอะครองตนอย่างมีความสุขแล้วก็มีสติ ให้มากที่สุดนะ คือจริงๆมันทำไม่ได้หรอกแต่ละคนแต่ละคนอะเหมือนตัวฉันเนี่ย คือต้องฝึก ต้องทำใจต้องตัดต้องปล่อยวาง ต้องอยู่กับความสุขให้เป็นอยู่กับความทุกข์ให้เป็นแล้วก็ปล่อยวางพวกมันให้เป็นด้วยจนมันเหมือนพอแก่ตัวมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันฝึกมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันก็เลยตกผลึกว่าอ่ะ มันก็เลยตกผลึกพอที่จะครองตนอยู่บนโลกใบนี้แบบมีสติก่อนตายฉันนะ ใช่ไหมล่ะมันก็เลยแล้วจะนี้จะไปสอนคนอื่นก็ไม่ได้เพราะว่า ความสุขของคนความทุกข์ของคนเนี่ย มันมีไม่เท่ากัน เราจะแบบเธออย่าทำอย่างนั้นเธออย่าทำอย่างเงี้ยบางทีมันก็ชี้นำเรื่องพวกนี้ไม่ได้นะแต่ว่ามันก็เตือนสติให้แต่ละคนนะคิดถึงความสุขของความทุกข์แล้วก็ ครองตนอยู่บนความพอดีตามแบบฉบับของตัวเองแล้วก็จุดยืนของตัวเอง เราจะไปบอกเธออย่าอย่างนั้นเธออย่าอย่างนี้บางครั้งการที่เราไปบอกเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าจุดยืนของแต่ละคนน่ะมันสุดจุดที่ยืนอยู่เนี่ยที่เรามองว่ามันเย็นสบายมันอาจจะร้อนรุ่มจนกระทั่งเขาจะต้องหาทางออกแบบนี้แบบนั้นตามแบบฉบับแล้วก็วิถีชีวิตของเขาเองเราไม่สามารถไปกำหนดได้เลยนะ ก็ได้แต่บอกให้ทุกคนประหยัดให้มีสติให้คิดให้ได้ก็วันวันหนึ่งก็พร่ำสอนอยู่แค่เนี้ย เหมือนเราเนี่ยถนัด ขายก๋วยเตี๋ยว เราจะไปบอกให้เขา ไปขายอย่างอื่นไปขายเสื้อผ้าสิบางทีมันถนัดแตกต่างกันไปมันก็บอกไม่ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ายืนหยัดแล้วก็ต่อสู้ด้วยความ อดทนอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บหอมรอมริบ มันก็จะทำให้ทุกคนน่ะถึงฝั่งฝันของตัวเองได้ แล้วชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยมันไม่มีเวลาเธอรู้ไหม มันไม่มีเวลาจะมานั่งลองใจคน มันไม่มีเวลาที่จะต้องมารอ วันนี้รอวันนั้น สิ่งที่เรารอได้อย่างเดียวคือลงดินอย่างอื่นรอไม่ได้เธอ แก่ตัว ทุกลมหายใจเข้าออกอ่ะมันคือชีวิตที่น้อยลงน้อยลง ทุกคืนทุกวันที่ตื่นมาเนี่ยตื่นมา ชีวิตเราน้อยลงไปวันหนึ่งนะ ตื่นมาเนี่ย น้อยลงไปวันหนึ่งแล้วจะรออะไรใช่ไหมล่ะบางทีมันเราก็บอกไม่ได้แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ใช่ไหม ฉันพูดถูกไหม ฉันก็ไม่รู้ตัวว่าฉันหลักคิดของฉันมันถูกหรือมันผิดฉันก็ไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าครองตนมาแล้วก็ผ่านชีวิตมา60กว่าปีเนี่ย เราก็ เรียนรู้จากชีวิตที่เป็นคนแก่คนหนึ่งซึ่งทุกคนบางคนไม่เคยแก่มันก็ไม่รู้ว่าคนแก่เขาคิดยังไงเขามองมุมไหนอะไรอย่างเงี้ย มันแล้วทุกอย่างเนี่ย จะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วจะมานั่งเสียใจภายหลังมันไม่สามารถแก้ได้ มันไม่ใช่ เสื้อเปื้อนแล้วก็เอาไปซักใหม่ได้ชีวิตมันไม่ใช่แบบนั้นมันผ่านแล้วมันผ่านเลยจริงๆ สู้ๆดาราโอไม่สู้ค่ะ ไม่สู้ด้วยค่ะเธอ ฉันคือคนคนหนึ่ง ที่เคยมีคนบอกว่าสู้ๆแล้วจะร้องไห้ฉันสู้ไม่ไหว พอใครมาบอกฉันสู้ๆนะฉันสู้ไม่ไหว ฉันเนี่ยมันเด็กคนหนึ่งอะที่เวลา มีอะไรเจ็บปวดหกล้มแล้วเนี่ยมีคนมาโอ๋เนี่ย ฉันร้องไห้ใหญ่เลยฉันไปต่อไม่ไหว ฉันชอบคำว่าอดทน อดทนนะเธอเดี๋ยวมันก็ผ่าน อ๋อสุขภาพโอเค สุขภาพก็ไม่ฉันไม่เป็นไรนะฉันแข็งแรงดี แต่ว่าขอบคุณกุมารส้มจุกด้วย สุขภาพก็อายุเยอะเนาะมันก็ พรุ่งนี้จะไปตรวจเข่าอย่างจริงจังกับอาจารย์หมอหมี ที่ทองหล่อคลินิกที่ทองหล่อ นะคะ แล้วก็ ส่วนปัญหาตอนนี้ก็จะมีเรื่องตาแห้งเพราะว่าเราอายุเยอะใช่ไหม แล้วก็ใช้สายตาเยอะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย บ๊ายบายค่ะกุมารส้มจุกโชคดีนะขอให้โชคดีมีชัยนะจ๊ะ สุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ แล้วก็พอตามันเจอไฟเยอะมัน เหมือนเราเนี่ย ใช้สายตาเยอะมันก็เลยจะมีความแห้งๆนิดหนึ่ง แต่ถามว่าตาเป็นไรไหมก็ไม่ได้เป็นนะแต่ทีนี้ เราก็อยู่กับการตาแห้งให้มีความสุขแล้วก็รู้ทันมันว่ามันคือโรคคนแก่ที่เราจะต้องอยู่กับมันแล้วจะต้องดูแล ใส่ใจกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเรียนรู้กับมัน ใช้ชีวิตอะบางทีต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกสิ่งทุกอย่าง ทุก ทุกทุกทุกลมหายใจอะมันคือบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้ตลอดเลยนะเธอรู้ไหมฉันตื่นมาบางทีฉันก็ต้องเรียนรู้คนเรียนรู้เรื่องงานเรียนรู้การเอาชีวิตรอด เรียนรู้ว่าจะต้องทำยังไงเป็นคนแก่ให้มีความสุขอะไรเงี้ย โอ้ยแองจาลาแองน้องเอมค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พอเราเริ่มที่จะเรียนรู้อะไรพอมันรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ตกผลึกชีวิตอะบางทีมันต้องเรียนรู้นะ ไม่ใช่แก่ตัวมาแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยรู้แต่ว่า กูจะอย่างนั้นกูจะอย่างนี้บางทีมันไม่ได้เพราะว่า มนุษย์เนี่ย มันแตกต่างจาก สัตว์เดรัจฉานก็คือตรงหัวใจ เราถึงเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐกว่าหมาแมว ใช่ไหม ตรงที่หัวใจ